อ่ะ
มี
ใช่ต้องเอากลับไปเก้าใบ
สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีชาแนลนะคะ
ประเพณีของมง
ใช่ที่นี่ประเพณีที่
อืม
สองสี่หก
นี่คือ เอาต้องเอาคืน
แปด
อันนี้จะเป็นไข่ที่เอามาแก้บนนะคะ
เก้าใบไปให้เจ้าของ
เราจะใส่ถุงแจก
เอาไปเก็บไว้นะ
เก้า
ให้กับ
เอาไปกินได้เลย
เอ่อคนที่มากราบไหว้ที่พญาเข็กได้เลย อันนี้ก็เป็นประเพณีของคนม้งเนาะคือ
ถือ
ใช่ค่ะ
ถือก่อนพี่ถือ
ต้องเอา
เก้าใบ
เดี๋ยวเอาข้าวมาให้ก่อน
อ๋อเอาไว้ที่นี่
เอาไข่
อ่ะผู้ละเก้า
เก้าใบใช่ไหม
ไม่เอาคืน
ไม่ใช่ค่ะ ให้เก้าใบค่ะ
เอาคืนให้เจ้าของอ่า
อันนี้คือเจ้าของที่เอามาถวายนะคะ
เป็นประเพณีของม้งเขา
ต้องเอากลับไปเก้าใบนะคะ
ประมาณนั้น
ยังลายไปเลยล่ะนี่นะคะ
แต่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 อันนี้ก็ว่า
ฮะ
ขอขอขอเส เพราะว่าไปแจกชาวบ้านที่บ้าน
จ้ะไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ขอเสขอขอไปแจกที่บ้าน
ได้
เพราะว่าอันนี้
ได้ค่ะได้ยังไง
ได้
อันนี้ไม่
ก็ได้เราเราไม่ว่ากัน
ได้อยู่นี้
อันนี้ให้แก้เงี้ย
อ่า
อันก่อนที่เอาไว้ที่ไหน
โอ้อันนี้อันนี้ไว้นี่
ทำข้าวสารเนี่ยครับ
ใช่อืมประเพณีเนาะ
อ๋อเออ
ประเพณีที่นี่นะคะ
ประเพณีของม้ง
แต่ที่บ้านมาเขาไม่ให้กินนะเขาเอาจะเอาไปให้ใครก็ช่าง
เพื่อ เออแล้วแต่แล้วแต่
อ่าแล้วแต่เลยค่ะ
เออโอเค
คนค่ะ แล้วแต่เจ้าของนะคะ
อ่า อืม
อืม
แล้วแต่
อ่า
อ่า
อ่า อันนี้ อันนี้แม่แม่แม่ให้หนูนะ
ค่ะขอบคุณมากมากๆนะคะ
อันนี้ให้แม่ค่าลอตเตอรี่ เพราะว่า
ค่ะค่ะ
เขาเคยให้
ขอบคุณมากค่ะ
แม่ขามาทางนี้ค่ะ
จ้า
มามามาเอา
อ่ะไหนจับไข่ใส่ถุงเลยจับไข่ใส่ถุงเลย
อ่าแจกใครแจกใครแจกใคร
ขอบคุณมากนะคะ
อ่า มาเอาไข่มา
เนี่ย
มา
เอามาเอาผลไม้มาเอาอะไรก็ได้
มารับไข่จากผู้โชคดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ผลไม้หยิบได้
อ่า
คนละกี่ลูก
เลยนะคะ
พี่จี้คนละกี่ลูก
เก้าเลย
คนละห้าลูก
เก้าเก้า
เออห้ากันเลยอะ
หยิบเลยค่ะ
คนละห้าลูก
หยิบเลยค่ะ
เก้า
เก้าเหรอ
หยิบหยิบหยิบแล้วแต่ชิ้น
อันนี้
หรือจะห้า
หนึ่ง
ได้ไหมคะ วันนี้
แล้วแต่
คนน้อย
คนน้อยกันให้เก้าลูกเดี๋ยวให้เก้าลูก
เก้าเลยเนาะ
อ่า
สาธุ
ค่ะแจก
สอง
ขอให้
แจก
สี่หก
สุขภาพ
แจกค่ะ
แปด
แข็งแรง
แจกค่ะ แจกแจก
เก้าอ่ะ
อืม
อืม
แจกใครครับ
อุ้ยเก้า
ครับ
สาธุค่ะฟรีนะคะ
เลขเก้าเลขเก้าเก้าหน้า
สอง
เดี๋ยวรอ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 เสกใครก่อนที่ไปก่อนก็ไปเนี้ย
นี่ครับ
แต่
ทูบยังไม่เปิดเทีย
อ่า
ขอบคุณนะคะ
ละลายไหนทูบปะ
อ่า
เราเราต้องให้คนที่ออกมา
อ่า
อืม
บ่หมดดีจะได้ ให้มันเหลือกินเหลือไซส์ก็แล้วแต่เฮินอันนี้ไปค้าขาย
เอ้ามันจะเกะกะร้าน
โอ้
น้องเขาได้นี่เรานี่
มันบ่เกี่ยว อันนี้ทูบไปจุดทูบ
ไปโต๊ะ เอาตั้งโต๊ะแจกกันเลยค่ะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมามารับไข่มารับผลไม้ได้เลยนะจ๊ะ
บ่บ่บ่เอาไปบ่เป็น
สำหรับผู้โชคดีกลุ่มนี้ได้อ่ารางวัลจากหนึ่งสามเจ็ดเนาะเป็น
เพิ่นเพิ่น พาไปอยู่แล้ว
เลขท้ายสามตัวของลอตเตอรี่นะคะ
เออ
ได้คนละใบสองใบสามใบ
เออ เพิ่นไปอยู่แล้วบ่ต้องเขาก็เอาลูกเดียว
ก็รวมกลุ่มกันมาแก้บนใน
ที่ที่จะเอาคนทุกข์คนเย็นเนี่ย ให้ลูกเพิ่งลูกเขียน
เออเอาให้ลูกให้หลานเออคนเคยเอาให้ค่อยดิ
อืม
คนบ่ผิด
ถ้าค่อย ถ้าค่อยไปเพราะว่าอันนี้มีไว้ลอก มีไว้ที่ลอก อันนั้นเอาไป
บ่เอาเพิ่นของเพิ่นก็จะให้เพิ่น
เอา อันนี้แจกฟรีนะคะ
เออแจก
แล้วก็
แจกให้
ไปแจก
ไปแยก
กับอ่านัก
ที่แล้ว
แล้วก็บ้านพุ่นเพิ่นบ่มีก็แจกเขา
ท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะคะ
อ่าใครมาวันนี้ก็โชคดีเด้อได้ไข่ได้ผลไม้ไปกินด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้แจกฟรีนะคะ
เดี๋ยว
แจกฟรีค่ะ ใครที่มาเที่ยววันนี้นะคะ ได้ของฟรีนะคะ
เอาเป็นนักท่อง
เดินเดินออกกันเดินออกกัน
เอานักท่องเที่ยวมาแล้วคนหนึ่ง
เดินท่องเที่ยว
แจกแจกเลย
นักท่องเที่ยว
แจกเลยเออ
แจกค่ะแจก
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเออเป็นนักท่องเที่ยวนะ
นักท่องเที่ยวมาแล้วเดี๋ยวเราจะแจกใครนะ
แจกฟรีนะคะ
ไข่ครับไข่ผลไม้
รับ
มาเอาไข่เด้อ
หยิบเลยครับ
ไข่ก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่ไงครับโอ้
เอานี่ให้ลง
แจกค่ะ
โหลำโพง
แจกฟรีค่ะ
ผลไม้ก็หยิบได้
อ่า
ผลไม้หยิบได้
นะคะ
ผลไม้หยิบได้เลย
เลยค่ะ
หยิบเลยครับหยิบเลย
นะคะ
เป็นของแก้บนนะคะ
หยิบจะได้จะได้มีโชคมั่งมีค่ะ
อะไรก็ได้ค่ะ ค่ะ
จ้าจะมีโชคด้วย
หยิบอะไรก็ได้หนึ่งชิ้น
หยิบได้เลย
กันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งวดหน้าจะได้มา
หนึ่ง
จะหยิบอะไรก็หยิบได้เลย
อีกเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
โอเคให้โชคดีนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
โชคดีเช่นกันค่ะ
ค่ะสาธุสาธุ
มากี่คนมากี่คนครอบครัวด้วยกันไหมเอาไม่ใช่
อ่า อ่าไม่ใช่ อ่า
โอ้กล้วยคือ
โอ้นี่นี่
คนเขาโชคดีค่ะ เขาฝากแจกค่ะ
โชคดีโชคดี
ตัวไงเนาะ
ผู้โชคดีฝากแจกนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวน้องน้อง
ครับ
จ้า
น้องก็ตุน ร้านนะร้านนะแก้บนนะคะอ๋อถูกรางวัลแล้ว
ครับ
ครอบครัวเดียวกันไหมคะ
กล้วยเลยครับกล้วย
อ๋อครอบครัวละหนึ่งหนึ่งถุงนะคะ
อ่าโอเค
ขอบคุณ
ค่ะค่ะ
จ้า
ทุกคนต้องได้กลับมานะคะค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะ
อะคนก็มาไหว้เรื่อยๆเนาะแล้วแต่ศรัทธากันเลยจ้า อ่า ตอนนี้ไข่ก็ยังไม่หมดนะคะ ไข่ก็ยังแจกเรื่อยๆอยู่เนาะ ไข่ก็ยังแจกเรื่อยๆแจกเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเนาะอะเดี๋ยวคลิปนี้จบก่อนนะคะสำหรับคลิปแจกไข่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจ้า